สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ นะครับ FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมีเรื่องหนึ่งสิมาเว้าสู่ฟังครับ จะถือว่าเป็นการสปอยย่อมๆ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ กับบริบทของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ ผมครับ ได้เห็นพล็อตนะครับ ได้ฟังพล็อตภาพยนตร์เรื่องนี้ จากปากบอสโจนะครับ ได้เห็นมาพี่น้องครับ คือ บริบท บทบาทที่น้องอุ๋งอิ๋งจะได้รับในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนั้นครับ ทุกคน ผมบอกนะมื้อนี้เลยว่า ต้องได้เสียน้ำตาแน่นอนนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคือ นักแสดงสำคัญในเรื่องนี้ครับ เป็นตัวชูในบทนี้ แล้ว ดีนะครับ ที่บอสโจครับ ลาวได้วางแนวนี้ไว้ เพราะผมนะครับ เห็นพล็อตแล้วว่า นางเอกของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี้ครับ บทโหดมากครับ บทดึงมาก บทโหดมาก และนะครับ คือถ้าน้องอุ๋งอิ๋งได้รับบทเป็นนางเอกเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนๆ พ่อๆ แม่ๆ เนี่ย ไม่อยากจะให้น้องอุ๋งอิ๋งรับบทนางเอกแน่นอน สามารถเขียนไว้ได้เลยครับ และรอชมว่าจะเป็นจริงหรือไม่ นี่คือตัวนักแสดงน้องอิ๋งนะ นี่คือตัวนักแสดงที่สำคัญมากและบทนี้สำคัญยิ่ง บอกได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน น้องอุ๋งอิ๋งโผล่มาอันดับแรก เตรียมกระดาษซับน้ำตาไปได้เลยครับ เตรียมผ้าซับน้ำตาไปได้เลยนะครับ ผมมั่นใจครับ ผมก็คอภาพยนตร์เหมือนกัน และหนังเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธานะครับ ความเชื่อ ความศรัทธา ความลี้ลับกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ผมเป็นคนมักแฮง และไม่มีภาพยนตร์เรื่องไหน ภาพยนตร์ไทยนะครับ ที่ผมจะไม่ดู ผมเบิ่งมาสู่เรื่องนะครับ จนผมคิดว่าพล็อตภาพยนตร์เรื่องนี้ตึงมาก ก็ถือว่าโหดเลยก็ว่าได้นะครับ โหดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า อาจจะมี ไม่ได้หมายความว่ามีฉากต่อสู้นะครับ คือบทอะของตัวนักแสดงเนี่ยเขี้ยวมาก และเข้มมาก และโหดมากนะครับ คิดเบิ่งโลด เอา น้องอุ๋งอิ๋งมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยสิกลั้นน้ำตาละอยู่บ่ แค่นั้นละ เอา ผมบอกได้เลย และบทของนางเอกเนี่ยนะครับ จะคนละฟีลกันเลยนะครับ จะคนละฟีลกันแล้วทุกคนรอดูแล้วกัน ว่าสิแม่นบ่ เอามาสปอยให้ฟัง เอามาสปอยให้ฟังนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บทของน้องอิ๋งนะ สำคัญนะครับ เลยคำว่านางเอกไปแล้ว อันนี้บอสโจลาวก็ได้เว้าแค่เนาะในคลิปนะเนาะนะครับ เลยขึ้นมาคำว่านางเอกไปแล้วครับ นะครับ มันเกินจุดนั้นไปแล้ว คือจั่งบอสโจเนี่ย ก็เกินจุดที่คำว่าพระเอกไปแล้ว คีย์แมนไหม ใช่ไหมครับ คีย์แมนก็คือขาดไม่ได้ไง ผมเบิ่งพล็อตแล้วป๊าด โหดมาก นางเอกโหดมาก แล้วพล็อตน้องอุ๋งอิ๋งครับ คือแบบ โอ้ย บ่ได้ตนบ่พ่อแม่บ่พุ้นแหล้วนะครับ ถ้าสิเฮ็ดปานนี้อะ นะครับ แล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง ขนบธรรมเนียมความเชื่อนะครับ ความศรัทธานะครับ กับสิ่งที่มองไม่เห็น ความลี้ลับนะครับ ขนลุกเลยนะครับ และก็สร้างจากเหตุการณ์จริง มาดีดสีตีไข่ มาขมวดเข้า ถ้าสมมุติจะสร้างแค่สตอรี่ธรรมดา พี่น้องก็ฮู้แล้ว เบิ่งจากยูทูบก็สามารถดูได้แล้ว เบิ่งจากแพลตฟอร์มก็สามารถดูได้แล้ว รู้แล้วนะครับ มันจะน่าชมตรงไหน ถูกต้องไหมครับ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความลี้ลับนะครับ ทำไมถึงน่าดูและดูจนจบเรื่อง คายอ้อ ผมบอกได้เลยนะครับ มีทุกอารมณ์ ทุกอารมณ์จริงๆ ครับ ทุกอารมณ์จริงๆ ผมยังคิดเลยว่า ความยาวหนังนะครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง มันสิจบบ่บอส ผมคิดนะ ก็จนได้เว้านำลาวนะครับ มันสิจบบ่พะนะ ทุกคนคิดดูว่ามันจะควบ มันจะขมวดเข้ากันภายในระยะเวลาเท่านี้เนี่ย ได้ยังไง ได้ยังไง เว้ามาขนลุก เว้ากับเสี่ยนนท์นะครับ กับบอสโจเมื่อสักครู่นี่ ป๊าด คืออยากสิบวงสรวงมื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นวันที่ 16 นี่ อยากจะบวงสรวงแล้วก็ปล่อยเลยแหม อยากให้ฉายเลยนะ อยากให้พี่น้องได้เห็นเลยอะ เว้าเบิดคืนก็บ่แล้วอะ ในใจอยากไลฟ์สด แต่ว่าจักหน่อยนี่ขอพักผ่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ กะสิวางแผนงานเตรียมนั่นนี่ บ่ว่าจะเป็นไปวัดนะครับ ไปนิมนต์ แล้วก็ไปเซ็ตของเพื่อที่จะงานพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ นะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้า อย่าลืมครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งครับ น้องอุ๋งอิ๋งออกมา ทุกคนสิกลั้นน้ำตาได้บ่ครับ ทุกคนจะกลั้นน้ำตาได้ไหมนะครับ ขนาดนั้นเลยครับ บทน่ะ ก็คือมันดิ่งจริงนะครับ มันดิ่งจริง <laughs> บ่จักสิเว้าว่าจั่งใดนะครับ กลั่นเป็นคำเว้าออกมาแบบ คือมันสปอยเยอะไม่ได้นะครับ คือสปอยได้เท่านี้แหละ สปอยได้เท่านี้แหละ จนกว่าจะมีการถ่ายเพื่อสปอยย่อมๆๆ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน ได้เบิ่งกัน ได้คิดตามว่าหนังหลัก 10 ล้านอะ ทุกคน ลงทุนหลัก 10 ล้านอะ 10 มิลเลียนอะ คุณภาพจะขนาดไหนอะนะครับ การถ่ายกันขนาดไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคัดกรองตั้งแต่บวงสรวงพรุ่งนี้เลย 9 โมงเช้าวันที่ 16 อย่าลืมพี่น้องเนาะ รับชมรับฟังกันในทั่วโลก จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ โดยทีมบ่าวผู้ไทยนะครับ ให้พี่น้องรับชมรับฟังกัน ทุกๆ แพลตฟอร์มของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าหรือว่ายูทูบนะครับ เพิ่นสิถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็ ช่องลำเพลินออฟฟิเชียล หรือว่าอาจจะมีช่องอื่นนะครับ เพราะว่าสื่อนะครับ สื่อมวลชนก็น่าจะมาทำข่าวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ได้ข่าวมาแบบนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าพี่น้องได้ฮู้เรื่องราวข่าวสารกันแน่นอนนะครับ วันที่ 16 สำหรับวันที่ 16 แล้วก็ฝากไว้นำครับ กลุ่มปิดน้องนุ่นดำดงยังมีอยู่นะครับ วันที่ 26 นะครับ กลุ่มปิดนะ ทักไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเขาได้เลยนะครับ จะลำเรื่องต่อกลอนบนเวทีสาวน้อย ลิเกสิมาลำเรื่องสิเป็นแนวใด แล้วก็วันที่ 29 29 นี่งานใหญ่เช่นกันนะครับ 29 นี้ครับ วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โชว์เวทีเครื่องเสียงแสงสีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างตื่นตาตื่นใจอลังการกัน แล้วก็มีการแจกไข่นะครับ 100,000 ฟองนะครับ รับเชิญพี่เพชรสารัตน์ จินตหรา พูนลาภนะครับ แล้วก็พี่แมน มณีวรรณนะครับ ภายในก็จะมีรางวัลก็คืออาจจะเป็นมีทองคำแล้วก็มีงัวอีกนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ บัตร 149 ทักไปได้ สาวน้อยแพงแฟนเพจคือเก่า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มีเรื่องสิสปอยฟึบให้พี่น้องฟังกันเลย ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์นำนะครับเด้อนะครับ ทางช่องทีมงานขอบตาดำ รวยๆ เฮงๆ ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ฝากเบิ่งแยงกันครับพี่น้องครับ